สวัสดีครับแฟนเพจบ่าวสองลูก บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขัน ศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์วานนี้ลีกเวียดนาม ทีมหญิงครับ มีสาวไทยลงชิงชนะเลิศในครั้งนี้ด้วยผลการแข่งขัน แชมป์ได้แก่ แอล พี นินบิน รองแชมป์ เอช ซี จี ดึกชางเคมีคอล อันดับสาม วี ที วี บินเดียนลองอัง อันดับสี่ วี ที บี พี ครับ ขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีดีใจกับทีมสาวไทยที่ไปแข่งชิงกันเองแล้ว แอล พี นินบินเนี่ย สาวไทยที่เล่นคือดารินปิ่นสุวรรณได้แชมป์สังกัดทีม แอล พี นินบิน ส่วนดึกชางเคมีพอลก็สาวไทยเล่นนะครับ ได้รองแชมป์ลีกเวียดนามวอลเลย์บอลลีกที่ชายาบุญเลิศขอแสดงความยินดีกับทั้งสองสาวด้วยแชมป์และรองแชมป์นะครับ ส่วนหนุ่มสาวอื่นที่เล่นชิงในลำดับที่ห้าถึงแปดก็มีครับ แต่ว่าผมไม่ได้นำมารายงาน ขอให้ท่านแฟนเพจได้แสดงความยินดีกับสองสาวนี้ด้วย เพราะเป็นนักกีฬาไทยที่ไปเล่นในลีกและมีโอกาสได้เข้าชิง ยินดีด้วยนะครับสาวเก่ง กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ เราจะนำผลการแข่งขันที่หนุ่มสาวไทยไปเล่นไปแข่งขัน ไปแสดงความฝีมือในชั้นเชิงของกีฬาประเภทต่างๆ แต่ช่วงนี้เป็นกีฬาวอลเลย์บอลฮอตฮิตบ่าวสองลูกจึงนำผลมาเล่าสู่ฟัง แล้วติดตามกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ในคลิปต่อๆไปพบกัน